ครั้งก่อนมันแหมมัน โห
เอาไปหมดเลยเดี๋ยวไม่พอ
ไปลูกไป รองเท้าลูก รีบรีบลูก
43 43
เดี๋ยวให้ 20
2 20อ่ะ ใครยัดอ่ะ
โบยจ้า แม่
นี่มายืนตรงนี้นะ เดี๋ยวเป็ดมันออกยืนกั้นเหงือก
10 11
สวัสดีค่ะจับเป็ดสาวอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะ จับเป็ดสาวค่ะจับเป็ดสาวสนใจเป็ดสาวสั่งได้เนาะ0933797438นะคะ พี่เม้งเนอร์โน่นนะคะจับเป็ดสาวกันอยู่นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ อืม
9
เอาเก็บไปก่อน
20 21 22 3 4 5 6
ใช้เป็ดสาวสั่งจองได้นะคะ
7 28 30 31 2 4
อะไรนะ
35
36
ใส่ไปเลยมันสักอีกของมึงของมึงอ่ะ
38 39
46เลย
43
ไปที่สามอ่ะที่สามอ่ะ
40
อีก3 มืออีก 3มือ3มือ
สามพอ 43
41
2มือ42
2
อีกมือเดียวมือเดียวพอ อ่ะ43จบปิด พี่ถอยก็43เด้อ43 43 20
เออ
1 2 3 4 6 7 8 9
สวัสดีค่ะ คนดูเยอะแยะเลย
11 2
พี่เม้งกำลังส่งเป็ดสาวอยู่เนาะจัดส่งเป็ดสาวอยู่ค่ะ ขายเป็ดสาวสั่งได้นะคะ
4
0933797438 นะคะ
6 7 8
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะใช้เป็ดสาวสั่งพี่เม้งได้นะ 0933797438 นะคะ เราจับ ปุ๊บเราก็ไลฟ์สดให้ดูกันเลยนะคะ เนาะจับจริงส่งจริงนะคะ จับทุกวันเลยนะคะ เป็ดสาวเรามีเยอะนะคะ เดือนนี้นะคะ หลายหมื่นตัวเลยค่ะ สนใจก็สั่งกันเข้ามานะคะ นี่ รถส่งเป็ดนะคะ รถส่งเป็ด ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ใช้เป็ดสาวกับพี่เม้งนะ เนี่ยค่ะ
29 30 31
สองมือ ใช่ไหม31ไง
41 43ได้บ้าป่ะมึงอ่ะ
ไอ้สองมือไง
32
อ๋อ32
บ้าป่ะเนี่ย
33 34
บ้าป่ะเนี่ย
35 36 37
8
38 39
43นะเบิร์ด
41
41
42
42
อีกมือเดียว อ่ะ43จบ แล้วก็อีก
อีก 20
20มือจบ
เป็น530ใช่ไหมพี่เม้ง
ใช่ อ่ะ พี่ยืนตรงนั้นคนหนึ่งนะเดี๋ยวเป็ดออก อย่าเอามือเข้าไปนะ
2
2
แกนะวางนิ้วนะ
กันไว้เฉยๆ
4
4
5
5
6
6 7
8
8
9
9
10 11 12
2 3
3 4
4.
อ่า พี่เม้งจบไลฟ์สดก่อนนะคะ